ห้า นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift Power You Up พลานุภาพของเหล่า super sub อาจมากกว่าที่เราคิด พบกับนักเตะคลาสใหม่ ทีเด็ดจากม้านั่งสำรอง Unsung Players วันนี้ที่ FIFA Online สี่ สานฝันให้เป็นจริง ไปลุ้นเชียร์บอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ด รอเราก่อนนะ ห่วงใยจากใจ Real Fan Travel and Sports สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครที่เป็นสายลุ้นฟุตบอลแบบเข้มข้นทุกคืน อย่าลืมนะครับ แอดไลน์ไปได้เลยครับที่ แอท ไซน์ นัดดูบอลครับ ช่วงนี้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันหรือว่าป๋าของเราอาจจะออกสื่อเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าภาพยนตร์ชีวประวัติของป๋าเรื่อง Never Give In กำลังจะออกฉายแล้วนั่นเองครับ โดยทั่วโลกเนี่ยจะสามารถเช่าแล้วก็รับชมได้เนี่ยก็จะต้องเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปครับ ซึ่งในวันที่นักเตะยูไนเต็ดได้ไปเข้าพบป๋าแล้วก็รับชมหนังรอบปฐมทัศน์เนี่ยป๋าก็ได้พูดถึงบรูโน่ เฟร์นันเดสจอมทัพของยูไนเต็ดด้วยนะฮะ โดยเฉพาะการชื่นชมลีลาของบรูโน่ในสนาม ทั้งการยิงจุดโทษที่เยือกเย็นเกินใครหาตัวจับยาก การจ่ายบอลสุดท้ายเข้าสู่กรอบเขตโทษที่เนียนกริบ และก็ทักษะการยิงไกลครับ ซึ่งก็นำไปสู่ประตูยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลที่เขายิงใส่เอเวอร์ตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแน่นอนนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าทำไมบรูโน่ถึงไม่ได้ไปงานนี้ และก็เจอกับเฟอร์กี้ตัวเป็นๆเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาอาจจะเป็นเพราะว่าสโมสรกำหนดตัวคนที่จะไปงานนี้ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีชื่อของบรูโน่ เพราะเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยบรูโน่ยังออกมายอมรับเลยนะครับว่าอยากจะจับเข่าพูดคุยกับเซอร์อเล็กซ์ให้ป๋ามาติวเข้มไปสักหน่อยว่าต้องปรับอะไรตรงไหนบ้าง ถ้ามีวันนั้นจริงเนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่เขารู้สึกอิ่มใจมากที่สุดนับตั้งแต่เขาย้ายมาเล่นให้กับยูไนเต็ดเลยครับ แต่พอมาพูดถึงในเรื่องของความพึงพอใจและพัฒนาการเนี่ยบรูโน่ก็บอกว่าเขาโอเคมากกับทีมในตอนนี้นะครับ พวกเรายูไนเต็ดเนี่ยกำลังเติบโต และตัวเขาก็รู้สึกว่านักฟุตบอลทุกคนเนี่ยเริ่มจะเข้าใจมากขึ้นว่าการเล่นในกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความหมายยังไง และในเมื่อทุกคนต่างทำงานหนักซึ่งกันและกันครับ แน่นอนว่าเราย่อมต้องพยายามตั้งเป้าหมายให้สูงมากตามไปด้วย ฉะนั้นสิ่งที่บรูโน่คาดหวังมากที่สุดนั่นคือการสะสมแชมป์กับสโมสรของเรา เพราะว่าเราต่างทำงานร่วมกันนะครับ และเป้าหมายสูงสุดของการทำงานร่วมกันก็คือการฉลองความสำเร็จนั่นเอง ก็ขอให้ฝันของนายเป็นความจริงเร็วๆนี้นะบรูโน่ ตอนนี้เราเข้าใกล้แชมป์ที่นายต้องการมากๆแล้วครับ เหลืออีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้นเองฮะ แต่ล่าสุดก็มีข่าวไม่ค่อยดีของกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์อีกแล้วครับ หลังจากที่หลอกให้แฟนๆดีใจแค่วันเดียวเอง ล่าสุดโอเลกุน่าโซชาออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนัดส่งท้ายซีซั่นกับวูฟว่าเราไม่น่าจะได้เห็นแม็กไกวร์ในเกมยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศกับบียาร์เรอัล เพราะถึงแม้ว่าจะเดินได้ในงานเปิดตัวหนังของป๋าก็จริงนะครับ แต่ว่าการจะวิ่งได้เนี่ยต้องผ่านการทดสอบความฟิตอีกมากเลย และการ test ฟิตครั้งสุดท้ายของโซชาจะมีขึ้นในอีก สี่ วัน นั่นคือวันอังคารนั่นเองครับ อย่างที่ผมบอกไปในเทปที่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าสโมสรจะทำทุกทางเพื่อพยายามให้แม็กไกวร์ได้ลงเล่นในเกมรอบชิงชนะเลิศ แต่ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่เราจะต้องทำใจเผื่อไว้นะครับ อย่างไรก็ตามครับ แม็กไกวร์ก็จะเข้าไปอยู่ในห้องแต่งตัว คอยปลุกใจเพื่อนๆก่อนเกม กัปตันคนนี้มีความเป็นผู้นำมากกว่าที่เราคิดนะครับ และแม้ว่าอาจจะไม่มีเขาในสนามนะครับ แต่เชื่อเถอะครับ นี่น่าจะเป็นเกมที่วิกตอร์ลินเดเลิฟกับเอริกบายี่ ตั้งใจเล่นมากที่สุดเกมนึงในชีวิตเลยครับ เล่นเพื่อกัปตันของเราครับ แต่ผมก็ยังหวังนะครับ หวังจริงๆครับว่าจะมีปาฏิหาริย์ให้แม็กควายเนี่ยกลับมาเล่นนัดชิงได้ทันเวลาครับกับเกมเจอวูฟเนี่ยโซชายืนยันแล้วนะครับว่าโอกาสของโชล่าชอริทิเร่จะมาถึงอีกครั้งนะครับ ล่าสุดเนี่ยโชล่าก็ได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีหรือว่าจิมมี่เมอร์ฟี่ Young Player of the Year ซึ่งก็เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับกับเด็กอายุแค่ สิบเจ็ด ปี ที่ได้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ในพรีเมียร์ลีกแล้ว ส่วนอีกคนที่น่าจะได้โอกาสประเดิมสนามสักทีครับหลังจากที่เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาอยู่นานก็คือฮันนิบาลเมชบรีที่โซชาอยากจะดันขึ้นมานานแล้วนะครับแต่ว่าดันมามีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งเกมนี้ฮันนิบาลน่าจะมีชื่อแน่นอนครับซึ่งผมแอบลุ้นว่าอยากจะให้ส่งเป็นตัวจริงไปเลยนะครับ ดาวรุ่งอย่างฮันนิบาลจะได้เติบโตและก็มีประสบการณ์ไปด้วย แต่ถ้าปกติตามหน้างานก็คงจะส่งเล่นสำรองแหละครับ และกลางรุกก็คงจะเป็นบทบาทของดอนนี่ฟันเดอร์เบกเล่นเป็นตัวจริงแทนบรูโน่ เกมนี้ก็น่าจะเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่เราจะได้เห็นฟอร์มของเหล่าผู้เล่นสำรองหรือว่าดาวรุ่งที่มีภารกิจสำคัญคือการรักษาสถิติไร้พ่ายเกมเยือนเอาไว้ให้ได้ครับแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะเกมนี้นั้นเป็นเกมสั่งลาการคุมทีมของนูโน่เอสเปโตซานโตกุนซือของวูฟซะอีก ฉะนั้นเนี่ยฝั่งวูฟก็คงจะเต็มที่เหมือนกันนะครับ คงจะเป็นเกมที่สนุกมากทีเดียวครับ ช่วงหลายวันที่ผ่านมามีแต่ข่าวย้ายทีมขาเข้า แต่ว่าขาออกก็มีเหมือนกันนะครับ นั่นคือเรื่องราวของท่านมหาเทพ เจสซี่ลินการ์ด ล่าสุดเดวิดมอยส์ออกมายอมรับแบบไม่มีฟอร์มเลยครับว่าอยากได้ลินการ์ดไปเล่นที่ลอนดอนในซีซั่นหน้าแล้ว และที่ผ่านมาครึ่งซีซั่นเนี่ยลินการ์ดก็นำพลังบวกเข้ามาสู่ห้องแต่งตัวของเวสต์แฮมมากมาย และก็เป็นดีลยืมตัวที่ดีมากๆครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ยูไนเต็ดว่าตัดสินใจเรื่องนี้ยังไงดี แต่สำหรับแฟนผีที่ต้องการอยากให้ลินการ์ดเป็นตัวแถมของเดคลันไรซ์คงต้องยอมรับนะครับว่าเวสต์แฮมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบแบบการตกลงในดีลแบบนี้เท่าไหร่นะครับ พวกเขาอยากจะซื้อลินการ์ดเป็นตัวเงินเลย แล้วก็ขายไรซ์ในราคาราวๆสัก ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์มากกว่า แต่ก็เอาละครับ ในเมื่อน้ามอยส์อยากได้ท่านมหาเทพจริงๆ ทำไมยูไนเต็ดถึงไม่เปิดโต๊ะเจรจาเป็นเรื่องเป็นราวสักหน่อยล่ะครับ แม้ว่าจะมีข่าวซื้อขายแซมไปทุกวันนะครับ แต่ว่าดูบอลกับแนทก็จะพยายามกรองข่าวซื้อขายที่น่าเชื่อถือที่สุดมาให้กับแฟนช่องทุกท่านเสมอครับ และก็จะโน้ตไปว่านี่คือความเห็นของผู้สันทัดกรณีหรือว่าเป็นรายงานข่าวนะครับและนี่คือ News Report หรือว่าการรายงานข่าวนะครับ เป็นรายงานจากคาบิมาต้าครับผู้สื่อข่าวสาย บี อาร์ เอล ที่ฝั่งแฟนบอลทีมเรือดำน้ำสีเหลืองเนี่ยยกให้เป็น tier หนึ่งครับ มาต้าออกมายืนยันอีกรอบนะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยได้ติดต่อไปยังเอเย่นของเปาตอเรสแล้วจริง แล้วก็พร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาของเปาตอเรสที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ หรือไม่ก็อาจจะลองเจรจาค่าตัวที่ถูกกว่านั้นกับทาง บี อาร์ เอล ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข่าวเนี้ยมาต้าได้รายงานเอาไว้ตั้งแต่เมื่อราว สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนแล้วนะครับ แต่ว่ายูไนเต็ดเนี่ยอาจจะรอให้เกมนัดชิงชนะเลิศที่พวกเขาจะต้องเจอกันเองกับ บี อาร์ เอล เนี่ยจบลงก่อน จึงจะตัดสินใจขั้นสุดท้ายครับว่าจะยื่นข้อเสนอไปหรือเปล่า ตรงส่วนนี้ครับฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวเบอร์หนึ่งแห่งตลาดซื้อขายให้ข้อมูลว่ายูไนเต็ดเนี่ยให้ความสนใจเซนเตอร์อยู่ สาม คนคือตอเรส ราฟาเอล วารานจากเรอัลมาดริด แล้วก็ชูส คุนเดจากเซบียาแต่เราสามารถจะตีความจากมาต้านักข่าวสายบียาร์เรอัลได้ว่าณเวลานี้เนี่ยยูไนเต็ดให้ความสนใจกับตอเรสมากที่สุด แล้วก็ติดต่อไปหาเอเย่นของนักเตะแล้วจริงๆครับ ในมุมผมตอนนี้เนี่ยน้ำหนักที่เซนเตอร์คนใหม่ของเราจะเป็นปอลตอเรสเนี่ยมีมากที่สุดนะครับ แต่ก็อย่าตัดโอกาสของทั้งราฟาเอลวารานหรือว่าชูสคุนเดทิ้งไปนะครับ ทุกท่านอยากจะได้ใครวารานตอเรสหรือว่าคุนเดยังไงก็ส่งคอมเมนต์มาเล่าให้ผมฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าสำหรับสายลุ้นฟุตบอลสายนักสู้ ถ้าคุณอยากจะเฮไปกับพวกเรา และยังได้คุยเต็มอิ่มเรื่องปีศาจแดงนะครับ แอดมาเลยครับและแอดอาศัยนัดดูบอลครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม Open Chat ใหม่มีแต่เพื่อนๆแฟนผีนะฮะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้นี้แล้วกับ Tier วัน Club Open Chat กดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้นะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ Real Fan Travel and Sports